กลับมาพบกับครัวอิฮันวันนี้นะคะ วันนี้เราก็มาทำ ไก่ตุ๋นมะระนั่นเอง นี่วันนี้อยากกินมากเลยทั้งตีนไก่โครงไก่ข้อไก่แล้วก็คอไก่นี่ชอบมากที่สุดเลย อย่างแรกเลยก็เอาพวกเนี้ย พวกเนื้อสัตว์เนื้อไก่นี่แหละมาล้างก่อนทำความสะอาด ส่วนตีนไก่เนี่ยคือซื้อมาจากแมคโครเนาะเขายังไม่ตัดเล็บให้ เราก็มาตัดเล็บชึบชึบชึบนี่ แล้วก็จะสะอาดแบบนี้เลย นี่ เสร็จแล้วคอก็เหมือนกัน เราก็มาลอกเพราะเราไม่ชอบกินหนังที่มันหยุ่ยๆแบบเนี้ย คนอื่นชอบกินหรือเปล่าเขาเราว่ามันยังไงก็ไม่รู้อะ เราก็ตัดตัดตัดคอให้มันเป็นพอดีพอดีคำหน่อยอะนี่ตัดตัดตัดไปส่วนโครงไก่ ก็ถ้าเป็นปกติเราจะสับเล็กหน่อยเนาะอันนี้ก็สับให้มันมีชิ้นใหญ่นิดนึง ส่วนหนังเราก็ทิ้งเหมือนเดิม เราก็ไม่กิน อันนี้เราก็มา ลอกเอา อ่าอะไรนะไส้มะระออก ต้องลอกไอ้ขาวๆออกให้หมดเลยนะ ไม่งั้นมันจะขมเราก็มาหั่น อันนี้เราจะหั่นไปตุ๋น ส่วนอันนี้เราจะหั่นไว้กินดิบตอนที่เรากินกับ ต้มไก่นะคะ นี่เราก็หั่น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 ให้มันชิ้นบางนิดนึง ประมาณนี้ นี่นี่ หั่นไปเรื่อยๆเพราะชอบอยากกินวันนี้คืออยากกินมะระดิบไง เออเราก็หั่นจากท่อนใหญ่เนี่ยบางประมาณนี้แหละ แล้วก็ หัวไชเท้าหั่นชึบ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 สลับสลับกันนี้ เพราะว่าดูในคลิปมาเขาบอกว่าหั่นแบบนี้มันจะทำให้มีรสชาติดีกว่า ส่วนเห็ดหอมเนาะใช้ประมาณแปดถึงเก้า เก้าหัวมั้งเนี่ยแล้วก็หั่น ตรงโคนมันออกแล้วก็ล้างเอาแบบผ่านน้ำนะ เพราะว่าถ้าไปแช่มันกลิ่นมันจะหายไป ส่วนรากผักชีเราก็เอามาล้างดินออกให้เรียบร้อย แล้วก็ตัดส่วนใบออกไปทุบๆๆนิดนึง แล้วก็ไปเอาเอ่อกระเทียมจีนนี่มาใส่สักประมาณหกเจ็ดหัว แล้วก็ใส่พริกไทยดำลงไปด้วย ส่วนนี้เคล็ดลับอีกอันหนึ่งก็คือผงปรุงนั่นเองอ่าตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลย ตอนให้น้ำมันปุดๆนิดนึงก่อนนะ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่ไปให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวพอตอนมันเดือดก็ค่อย ทำขั้นตอนช้อนฟองออกนี่ พอเดือดแล้วใช่ไหม ก็เริ่มช้อนฟองออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็พอได้สัก นิดนึงเราก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปหมดเลย นี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ใส่หัวไชเท้าลงไป อ่าแล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไป คือมันล้นแหละล้นหม้ออ่ะ ก็เลย เอาที่คีบมาคีบเนื้อไก่ออกที่มันเริ่มสุกบ้างแล้วอ่ะเนาะ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ มันจะคนยากมากเลย เราก็เลยเอา อ่าไก่ที่มันล้นๆน่ะเอามาใส่ อ่า อาบไอ้อะไรนะถ้วยไว้อันหนึ่งส่วนมะระเราก็ใส่ไปเลยใส่เสร็จแล้วต้องรีบปิดฝานะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมะระมันจะขม เสร็จแล้วก็ปรุงอ่าปรุงรสตอนที่ปรุงรสได้คลิปมันหายไปอันนี้ตักน้ำออกแล้วน้ำมันหายก็เลยใส่น้ำเพิ่มอีกนี่หน้าตาเป็นประมาณนี้ เครื่องปรุงที่ใส่ก็จะมีซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานน้ำตาลน้ำตาลทรายแล้วก็อะไรอีกนะผงชูนิดนึงนี่สีสันก็ประมาณนี้ถ้ามันยังไม่เข้มมากเท่าไหร่ก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปอีก เออมันจะช่วยเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มรสชาติหวานๆนิดนึงตุนตุนตุนไปพอให้ทุกอย่างมันนิ่มเนาะแล้วเราก็ตักใส่จานกินได้เลยจ้านี่ครับตีนเน้นๆข้อเน้นๆแล้วก็เลือดเน้นๆสะใจแล้วจ้าวันนี้สุดยอดที่สุดเลยไก่ตุ๋นมะระของครัวอิฮันนั่นเอง